Grimlock กับ Arcee แย่งกันเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนๆ ยานอาร์คกำลังเดินทางกลับไซเบอร์ตอนอย่างสงบสุข สงบสุขจนเหล่า autobot รู้สึกเบื่อจนแทบคลั่ง Grimlock กับ Arcee เลยแอบบินไปสำรวจเนบิวลาใกล้ๆแก้เซ็ง แต่พอกลับมาพวกเขาพบว่าอาร์คไฟดับ ทุกคนกลายเป็นหุ่นนิ่งสนิท Arcee ค้นหาสาเหตุและพบว่าอาร์คโดนพายุแม่เหล็กไฟฟ้าซัดเข้ามา แต่เนบิวลาช่วยป้องกันพวกเขาไว้ได้ โชคร้ายที่พลังงานอาร์คดับสนิท และฝูงแอร์แฮมเมอร์กำลังพุ่งเข้าใส่ ทั้งคู่รีบใช้กลยุทธ์หลอกล่อทาสียานเล็กให้เหมือนแอร์แฮมเมอร์แล้วบินหลอกล่อพวกมันออกไปได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันจะโล่งใจ พวกเขาก็โดนพายุดาวหางถล่ม ทั้งสองใช้ปืนยิงดาวหางกระจุยจนรอดมาได้ แต่แล้ว Arcee ดันพูดถึงซูเปอร์โนวาว่าอาจจะเป็นต้นเหตุ และใช่เลย ดวงดาวยักษ์กำลังจะระเบิดต่อหน้าพวกเขา Arcee ตัดสินใจเสียสละพลัง spark ของตัวเองเพื่อเปิดโล่ป้องกัน แต่ Grimlock ไม่ยอม ทั้งคู่เลยตีกันแย่งกันสละชีวิตเพื่อเพื่อนๆ แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำเรื่องบ้าบอไปมากกว่านี้ เทเลทาน X ที่ถูกดีดออกไปนอกยานก็กลับมา และกดปุ่ม reboot ยานอย่างง่ายดายโล่พลังงานกลับมาเปิดทัน Grimlock กับ Arcee เกือบตายฟรีซะแล้ว